ต่อไปนี้คือบันทึกสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำพร้อมรีวิวสเปคและฟีเจอร์ต่างๆเป็นภาษาไทยโดยเริ่มด้วยการแนะนำช่อง SB LuxuryAuto และปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับสู่ SB LuxuryAuto ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีทหารและนวัตกรรมสุดล้ำแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า อาวุธยุทธศาสตร์ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีการนำทางระบบควบคุมรวมไปถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่น สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้สามารถยิงจากรถขนส่งและติดตั้งได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพแวดล้อมตัวโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้สามารถควบคุมน้ำหนักรวมของขีปนาวุธให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อการเคลื่อนย้าย ขนาดของตัวจรวดมีความยาวประมาณ สิบสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร น้ำหนักรวมเมื่อบรรทุกหัวรบอยู่ที่ประมาณ หก ตัน ในด้านขุมพลังขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อน สอง ขั้นแบบเชื้อเพลิงแข็งโดยสามารถพุ่งทะยานออกจากแท่นยิงด้วยแรงขับดันกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลนิวตัน และทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคหกระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในแนวราบและบนภูเขา นอกจากนี้ยังสามารถตั้งโปรแกรมเส้นทางบินเพื่อเลี่ยงเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามและหลบหลีกระบบต่อต้านทางอากาศได้ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธ สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบผสมผสานระหว่างระบบนำทางด้วย จี พี เอส อินฟราเรดและเรดาร์เชิงรุกซึ่งช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาวะอากาศเลวร้าย มีการฝังระบบ เอ ไอ เพื่อคำนวณเส้นทางและระยะเวลาในการเข้าถึงเป้าหมายอย่างชาญฉลาด อัตราความแม่นยำอยู่ที่ ซี อี พี ไม่เกิน ห้า เมตร ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่มีความเสี่ยงต่อความเสียหายน้อยมาก หัวรบที่ติดตั้งมากับขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ทั้งแบบแรงระเบิดสูง ฮี แบบเจาะเกราะ Penetrator หรือแม้แต่หัวรบ อี เอ็ม พี ที่ใช้ทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู โดยหัวรบมีน้ำหนักระหว่าง สี่ร้อย ถึง แปดร้อย กิโลกรัม และสามารถโปรแกรมการจุดระเบิดได้ทั้งแบบบชนเป้าหมายโดยตรง หรือระเบิดกลางอากาศ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธ สองพันยี่สิบห้า เป็นที่จับตามองคือความสามารถในการยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลาย ทั้งรถบรรทุกติดแท่นยิงเรือรบ หรือแม้แต่แท่นยิงจากใต้ดินทำให้สามารถใช้ในยุทธศาสตร์เชิงรุกและป้องกันได้อย่างยืดหยุ่นนอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินและดาวเทียมแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถอัปเดตข้อมูลเป้าหมายและยกเลิกคำสั่งยิงได้ในวินาทีสุดท้ายหากเกิดความผิดพลาด เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองขีปนาวุธรุ่นนี้ติดตั้งระบบบล็อกนิรภัยที่สามารถเปิดใช้งานได้เฉพาะบุคคลที่มีสิทธิ์ผ่านรหัสเฉพาะทางดิจิทัล หากเกิดความพยายามแทรกแซงหรือเจาะระบบ ระบบจะเข้าสู่โหมดป้องกันตัวโดยอัตโนมัติและยกเลิกคำสั่งยิงทันทีซึ่งเป็นมาตรการที่ช่วยลดความเสี่ยงในการใช้งานอย่างมาก ในส่วนขององค์การผลิตขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้สามารถประกอบและบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้นโดยใช้โมดูลแยกชิ้นส่วน ทำให้สะดวกต่อการตรวจสอบและเปลี่ยนอะไหล่แต่ละชิ้น ลดเวลาในการเตรียมความพร้อมและเพิ่มความคล่องตัวในการส่งกำลังบำรุง โดยรวมแล้วขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่น สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านยุทโธปกรณ์ที่โดดเด่นในปีนี้ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความแม่นยำสูงและความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งในเชิงกลยุทธ์และปฏิบัติการจริง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองกำลังที่ต้องการระบบอาวุธที่ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมและภัยคุกคามสมัยใหม่ หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานพาหนะสมรรถนะสูงและนวัตกรรมระดับโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SB LuxuryAuto เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีที่เราจะนำเสนอในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า N